เอาเอาเพลงเกี่ยวกับเอ่อพระคุณแม่อะไรเงี้ยค่าน้ำนมได้ไหมนะ
เออ ซึ้งซึ้งซึ้งอ่ะ
โอ้ได้ได้
อ่ะ
เอาค่าน้ำนมให้ฟัง
ค่าค่านมเนี่ย
เออ
อ๋อ อ๋อได้ได้อยู่ครับ
ห้าสี่สามสอง
อ่ะ
แม่นี้พี่บุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง
ยังไม่ใช่จา
ไม่
เมื่อยังนอนเปลแม่
คนละคนนะ ไอ้เหี้ยกูระแวงไปหมดเลยเนี่ย
เราเฝ้าโอละเฮ
นี่โอ้โหร้องเป็นเสียงเสกโลโซด้วย
กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไก
โอ้โหสุด
จนไกล
ล
ยอด
จนไกลแต่เล็กจนโต
แต่และ จนโตโอแม่ถนอ
ขน
ม
ม
แม่
แม่พายพร้อม
พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ
อ่า
เติบโตโอเล็กจนใหญ่
สุดยอด
นี่
เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว
ละ นะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะข้าน้ำนม
ไอ้ดอกใจก็เด็ก
โอ้สุดยอดขอบคุณครับผม
นี่ ละ นะอะไร
โอ้ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ไม่ใช่ใดนะ
ยังยังไม่จบ นี่มีท่อนฮุกด้วย
นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม
โอ้
โอ้โหสุดยอดมากอ่ะมอบนี่มอบให้เออ
รางวัลรางวัลรางวัล
ร้องร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น
รางวัลไป เออลองภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า
มันจะได้ครับ
เออลองดู
ได้ได้ได้ลองลอง
ได้เหรอ
ลองดู
อีคิวฟัง
อ๋ออีกอีกอีกเพลงเหรอพี่บอลนะ
อ่า อ่า
อ่าใช่
ไอพรเนี่ยอีกเพลงนะพี่บอลนะ
เพลงอีคิวซัง
อีกทีสั่ง
ชิคิดูชิเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีผมเป็นหวัดแล้วแป๊บนึง
อ่า
ตะเลดติดคอไม่ใช่ครับ
ตะเลดติดคอ
เอากระโถนไหม
ไม่เป็นไรกลืนแล้วครับ
เฮ้ยไอ้แพทมาอยู่แทน
เออได้เว้ย
ไอ้แพทมานี่ไอ้แพทมานี่
เดี๋ยว
ไอตัวนี้ได้เว้ย
ไอ้แพทมาอยู่แทนเดี๋ยวก็เอาไป
ทุกคนไม่ทายเดี๋ยวกูเล่นเอง
เอาเอาเพลงอีคิวซัง
เอา เอา
ไอ้แพทมานี่นะ
อ๋อ
อีคิวซัง
เนาะ ชิคิดูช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 ิคิดิ
อ่ะ อ่า
ฮาอิชิเตลือ
เออ
ชิคิดูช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 ิคิดิ
เออ
อิคิวซัง
แต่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 
นี่
นานามีนะฮานาตาชิเดซูจูสกินิ
อันดับอะ
แทนแทน
นานานามิชิเอโดฮานามิ
เต็ง
ฟุตาลิฮานามิซึกานิ
อืม
อิซึนิ
เต้น
ซากุระฮาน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 ามิชิฮิตาชิ
เดเดเอดามอน
เออ คนละเพลงไอ้เหี้ย
โดเอมาเอิน
คนละคน
เดี๋ยวนี้เพิ่งไปที่ยังไม่จบจอด
ครับผม ครับผม
อ่ะพี่แพทย์เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่ลามเนี่ยอยู่ลามลาม
ครับ
บุหรี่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 
ญี่ปุ่น เออทำไมต้องติดอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ร้องภาษาญี่ปุ่นร้องทีละท่อนแล้ว
เอา
เออให้เขาแปลเขาแปลได้
เดี๋ยวให้ล่ามแปล
ครับ
อ่ามามา
อ๋อ
อ่า
เพลงเพลงอะไรพี่
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยญี่ปุ่นอ่ะไอ
อ๋อ อ๋ออีกทาง
อีคิวซังอ่ะ
ชิคิริชิคิริชิคิริ
อ่า
อืม
อ๋อครับ
เขาบอกว่า
เขาบอก เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปยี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 ไอ้เหี้ย
ครับผม
อ่ะลองท่อนสอง
อ่าท่อนสอง
อาอิชิเตะเลย
อืมเขาบอกแหมหาจริงยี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 ไอ้ซึมันไม่ดูดึงจริง
แต่ผมว่าอาอีกมากกว่า